นี่ครับตอนนี้ก็มาถึง ทางเข้า วัดรัตนารามหรือว่าวัดบางบ่อนะครับอำเภอปากพนังจังหวัด นครศรีธรรมราชครับ นี่ครับ วัดรัตนารามวงเล็บบางบ่อ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศข้างในวัดครับ หาที่จอดรถก่อนครับ น่าจะจอดตรงนี้ได้ นี่ครับก็อยู่ที่วัดรัตนารามหรือว่าวัดบางบ่อนะครับ อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศ ข้างในวัดดูครับ นี่ครับป้ายสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นมณฑปพ่อท่านเชื่องครับ นี่ครับก็อยู่ หน้ามณฑปพ่อท่านเชื่องสุทันโตนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปพ่อท่านเชื่องให้ดูครับ นี่ก็จะมีประวัติตรงนี้ครับ นี่ครับดูรูป นี่ครับพระครูสุธรรมสมาจารย์ เชื่องสุทันโตอดีตเจ้าอาวาสวัดรัตนารามบางบ่อ แต่คนแถวนี้จะเรียกว่าวัดบางบ่อนะส่วนใหญ่
อันนี้บ้าน
นี่ครับเดี๋ยวผมจะอ่านประวัติให้ฟังครับท่านได้กำเนิดเมื่อวันศุกร์ที่3มิถุนายน พุทธศักราช 2470 ณ บ้านบางขรูตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านได้เป็นบุตรชายคนโตของ นายช่วยนางกิมแก้วนก ท่านมีพี่น้องด้วยกัน5คน ต่อมาท่านได้ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่บ้านเนินสำโรงและได้เรียนจบประถมศึกษา4ที่โรงเรียนเทศบาลปากพนัง1ท่านได้อุปสมบทสู่ร่มเกล้าสาวพัฒน์เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2492 ณ พระอุโบสถวัดรามประดิษฐ์ สังกัดธรรมยุตินิกายโดยมีพระครูบริหารสังฆกิจเต้ง เป็นพระอุปัชฌาย์พระธรรมปาราจารย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูนิ พันรามเลื่อนสถาพรเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังจากท่านได้อุปสมบทท่านก็ได้จำพรรษาที่วัดรัตนารามบางบ่อมาโดยตลอดจบจนท่านได้ มรณภาพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2558 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 ปีมะแม่เวลา 10:04 น.สิริอายุ 88 พรรษา 3 เดือน 17 วันอยู่ในเพศบรรพชิต 66 พรรษานี่ครับพ่อท่านเชื่องสุทันโต เดี๋ยวพาดูข้างในดูครับ นี่ครับพ่อท่านเชื่อง จุดนี้เป็นพระนอนสวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็มืดฝนนิดหน่อยครับ นี่ก็เป็นวัดที่สะอาดนะครับร่มรื่น ก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับครับ นี่หอระฆังสวยครับ นี่ครับบรรยากาศ ในวัดบางบ่อ ตรงนี้ก็เป็นอุโบสถนะครับสีขาวสวยงาม อุโบสถวัดรัตนาราม